อยากทำวีซ่าเยี่ยมเยียนเพื่อมาเยี่ยมแฟนแต่ไม่เคยเจอกันเลยวีซ่าจะผ่านไหมบอกเลยว่าผ่านค่ะ แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเอกสารทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งฝ่ายแฟนเราหรือว่าฝ่ายเราเองเนี่ยจะต้องแน่นมากๆ โดยเฉพาะเอกสารแสดงความสัมพันธ์จ้า เหตุผลเพราะทำไมหรือเปล่าคะ เพราะว่าการที่เราไม่เคยเจอกันเนี่ยทางสถานทูตเขาก็ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ รูปภาพ รูปถ่ายวิดีโอคอลแชทต่างๆนะคะ เตรียมมาให้เยอะๆ แล้วก็ให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะ และเอกสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือ เอกสารของคนเชิญค่ะล่าสุดนะคะ แขทำให้กับลูกค้านะคะ ที่มาทำวีซ่าเยี่ยมแฟนนะคะ รู้จักกันแค่ 2-3 เดือนเองคือรู้จักกันไม่นานเลยค่ะ แต่ผู้ชายเนี่ยคือเขียนจดหมายได้ดีมากๆ ก็เขียนจดหมายว่าเออเนี่ยเขาไม่สามารถมาไทยได้นะ เพราะว่าแม่เขาอะไม่สบายแล้วเขาอะอยากรู้จักแฟนนะให้มากขึ้น ก็เลยอยากจะเชิญไปและเขาก็โชว์เงินในบัญชีของเขานะคะ ประมาณ 90,000 ฟรังก์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 3 ล้านนะ ซึ่งแขกก็บอกเลยว่าผ่านฉลุยค่ะซึ่งเขาก็ใช้แค่นี้เองค่ะพาสปอร์ตใช้ใบเชิญที่เขาเขียนดีมากเขาเขียนประมาณ 2 หน้านะคะ แขกบอกเลยว่าเออมันเลิศมากค่ะ แล้วก็เป็นตัวเงินแค่นั้นเองค่ะ ที่เหลือก็ผ่านแล้ว ส่วนผู้หญิงนะคะเอกสารที่สำคัญก็คือเอกสารแสดงความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการงานการเงิน แต่เขาก็ไม่ได้มีเงินในบัญชีมากนะคะ หลักไม่ถึง 50,000 ด้วยซ้ำแต่เขาก็แบบทำงานออนไลน์แล้วก็ไปแค่เดือนเดียว และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ยังไม่เคยเจอกันไปครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะต้องแบบไปน้อยนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเยอะมากและสาเหตุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ น้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องกลับมาไทยนะคะ มาดูแลพ่อแม่แล้วก็มีลูกอยู่ที่ไทยที่จะต้องดูแลด้วยค่ะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่เคยเจอกันก็สามารถทำวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ค่ะ แต่ว่าเอกสารเรื่องความสัมพันธ์ เอกสารต่างๆ ก็ต้องแน่นนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ